สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยากจะเอา บรรยากาศ Bhaini Sahib ตอนประมาณห้าโมงเย็นมาฝากกับทุกคนนะคะ วันนี้ กำลังเดินเข้าไปในวัด อันนี้คือที่ที่มีอาซาดิวาทุกเช้านะคะอันนี้หริมันดิรเนาะ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นสโรเวอร์ นะ ทางขวาของหริมันดิรจะเป็นสโรเวอร์นะคะ อันนี้ ตรงไปฝั่งนู้นจะเป็นปตาบมันดิรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจจิตมันดิร อันนี้คือตรงที่ที่เขาทำอาคันวันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือ นาฬิกาที่จะ ดังทุกๆชั่วโมง ดังตามเวลานะคะ ทุกๆชั่วโมง หกโมงก็ดังหกครั้ง ห้าโมงก็ดังห้าครั้ง เสียงนกร้องเต็มไปหมด บรรยากาศดีมาก อากาศกำลังดีแหละ กำลังเย็นกำลังพอดีค่ะ แต่บรรยากาศดีจริงๆ ไม่เคยมาที่ไหนบรรยากาศดีขนาดนี้มาก่อนเลย ส่วนอันนู้นตรงไปเป็นโกลมันดิรนะคะ ฝั่งนู้นข้างๆจะกับจจิตมันดิร แต่ละสถานที่นี้ก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปนะคะ มีความสำคัญ มีความหมายที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวจะค่อยๆเอาข้อมูลเกี่ยวกับแต่ละสถานที่มาแบ่งกับทุกคนนะคะ อันนี้เป็นแค่วิดีโอสั้นๆ มาแบ่งปันความรู้สึกณตอนนี้ให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเอาข้อมูลแล้วก็เอา ความหมายของแต่ละสถานที่มาแปลแล้วก็มาแบ่งปันกับคุณผู้ชมที่ยังไม่มีโอกาสได้มาแบบนี้แซบหรือว่ามาแล้วแล้วก็เหมือนกับแบบยังไม่ได้ enjoy แบบเต็มที่หรือว่า มาแค่ไม่กี่วันยังไม่มีโอกาสได้แบบเดินได้ทั่วถึงแล้วก็ หาข้อมูลได้ทั่วถึงนะคะ ฝั่งนู้นเลยหริมันดิรเข้าไปจะเริ่มเป็นกฎที่ของบาเชนะคะ ซึ่งเป็น private zone นะ จะขอไม่ถ่ายรูปให้นะคะ บรรยากาศดีมาก ใครอยากมาเที่ยวมาพักผ่อนสบายใจมาที่นี่ได้เลยแนะนำค่ะ แนะนำจริงๆ อันนี้เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่ง นะคะ วันนี้ต้องมาเก็บบรรยากาศตอนเย็นให้ เพราะว่าตอนเช้ามันจะมืดเกินไปเพราะว่าหน้าหนาว โอเค เดี๋ยวไว้เราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบายครับ สวัสดีค่ะจี